ตอนนี้เราก็ได้รู้นะครับยำเจ๊หนึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างสลัดกับยำนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ออกมาน่ากินนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจ๊หนึ่งก็ขายสลัดนะครับ ขายสลัดขายตำผลไม้นะครับ
กับเมนู แซลมอนผลไม้รวมนะคะฉ่ำๆเลยนี่จ้า สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งนะหยุดไปหลายวันเลยคนหนูเอาผลไม้ข้าวโพด ทุกอย่างโอเคจัดให้ เป็นแซลมอนนะคะเมนูแรกผลไม้รวมเลย เป็นแซลมอนพิเศษนะคะ แซลมอนผลไม้รวม
มะม่วงไม่มีอีกแล้วเจ๊หนึ่ง
ใช่วันนี้ยังไม่มีของเลยมะม่วงได้ข้าวโพดไหลบัวแล้วก็พวกแอปเปิลนะคะแต่วันนี้องุ่นจัดเต็มเลยค่ะ 3 สี
จดได้เลยจ้ะ
คิวที่เท่าไหร่อะ ถ้าจดก็20จ้าคิวที่20จ้า
ตอนนี้เพิ่งทำคิวที่3
ทำไปที่3แล้วจ้า อันนี้ยาเขาใช่ไหม
ใช่กินข้าวก่อนนะค่อยกิน
มีเรื่องเล่าให้ฟัง
ในแซลมอนพิเศษเนาะ
จ้า ใส่ผลไม้รวมเขาบอกให้แม่ค้าจัดเลยจัดอะไรก็ได้ ตามใจแล้วแต่เจ๊เลยว่า หนูก็จัดเลยค่ะ ผลไม้รวมวันนี้องุ่น3สีนะคะนี่ ฉ่ำๆเลย มีแม่มดด้วย แม่มดแพงใส่2-3ลูกพอ <laughs> ใส่กรุบกริบหลายอย่างนะครับจั่วๆกันไป
คนดูนึกว่าเป็นสลัดนะเจ๊หนึ่งนะ
เหมือนสลัดผลไม้แล้วค่ะ
แต่อยากจะบอก คนดูว่าเมื่อก่อนเจ๊หนึ่งก็ขายตำผลไม้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
สลัดผลไม้นะครับ
พิเศษเด้ง
มันก็เหมือนเป็นการผสมผสาน ยำกับสลัดผลไม้นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ มันก็จัดแบบง่ายๆ
เมื่อก่อนเจ๊หนึ่งก็ขายสลัดผลไม้ตำผลไม้นะครับ
จะมาอันนี้สั่งเลยค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนู แซลมอนผลไม้รวมนะคะฉ่ำๆเลยนี่จ้า350เนาะนี้ มาต่อด้วยยำสี่ไข่ค่ะ
ซีไข่นะครับ ต่อไปนะครับ สีไข่มีไข่อะไรบ้างเจ๊หนึ่ง
อันนี้มีไข่หมึกนะคะลูกค้าเอาไข่หมึกไข่ค่ะไข่ปลาไข่ปูแล้วก็จะไข่แดงเค็มค่ะ350จ้า
บางคนสั่งไข่หมึกไม่มีนะเจ๊หนึ่งนะ
หมึกไข่ <laughs> มีแต่หมึกไข่ค่ะ พร้อมเนื้อค่ะไข่พร้อมเนื้อเราไม่มีไข่ล้วนๆจ้ะ นี่ก็จะเป็นโพดไหล จัดให้ทานได้หลายๆสไตล์ค่ะ ผลไม้ไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นผักรวมพอ
ปกติร้านเจ๊หนึ่งจะอยู่ทุกวันเลยครับเจ๊หนึ่ง
จ้ะวันจันทร์อังคารนะคะถ้ามีเหตุฉุกเฉินใดเราก็จะโพสต์แจ้งมีเมื่อวานนะคะเราฉุกเฉินเราก็เลยไม่ได้แจ้งเลย จ้า ไม่เอาไข่แมงดา นี่เลยครับ อันนี้เราก็จะใส่ไข่แดงก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยโรยไข่ปูไว้ด้านบน จะได้ดูปังๆ
แค่นี้ไม่ปังก็ไม่รู้ว่าไงนะเจ๊หนึ่งนะออร์แกไนซ์5เจ้านะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า <laughs> 2 3 6 7 8โอเค
ที่ติดต่อมานะครับ
แล้วก็อัดไข่ค่ะ แต่เรายังไม่มีคิวว่างที่จะไปกับ organize ไหนนะคะ <laughs> เพราะมีออเดอร์คิวเต็มเลยจ้ะเรียบร้อยค่ะ จ้ะเมนูสี่ไข่นะคะอันนี้สี่ไข่ตามใจปากนะคะแล้วแต่ลูกค้าระบุได้เลยจ้า
อ้าวกำวางแก้วน้ำไม่นี่ไงของต้นหรอก
เปิ้ล
อ๋อโอเค นึกว่าผู้หญิงจะมาพุ่ง
เมนูต่อไปนะเจ๊หนึ่งนะ
กับหมึกไข่ยำแซ่บค่ะ
หมึกไข่ยำแซ่บนะครับ
หมึกไข่ยำแซ่บนะคะราคา250หรือลาบหมึกไข่นะคะเป็นเมนู signature ของร้าน
เมนูเมื่อกี้สี่ไข่ปกตินะ
จ้า คิดปกติเลย เพราะใส่เพิ่มพิเศษนะ
ที่สามอยู่ไหมคะ รับช้อนไหมคะ 1,100จ้ะ
จ้าเรียบร้อยค่ะ จ้ากับเมนู หมึกไข่ยำแซ่บหรือลาบหมึกไข่นะคะจ้า บินที่4อยู่ไหมคะ4อยู่ไหมคะ4เมนู5ไข่แซลมอนนะคะปลาร้า อันนี้เป็นเมนู5ไข่แซลมอนนะคะ นี่ ไข่แรกคือหมึกไข่นะคะ
ถ้าวันศุกร์กับเสาร์แล้วก็จะเป็นถนนคนเดินนะที่นี่นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะวันธรรมดาก็จะเป็นตลาดนัดเส้นเดียวนะคะหน้าริมชายหาดค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่รู้ไม่ทราบก็ฟังเจ๊หนึ่งนะคะสามารถปักหมุดชื่อร้านแล้วก็สามารถใน Google Map ได้เลยนะคะมันก็จะพาดิ่งมาที่นี่เลย ถนนเลียบชายทะเลหน้าเทศบาลนะคะสะพานสลานวิถีนะคะ ไม่ได้อยู่อำเภอหัวหินนะคะหรือปราณบุรีนะจ๊ะ จ้าไข่แมงดาจ้า ไข่ปลาจ้า ไข่ปูจ้า จ้า ไข่แดงเค็มจ้า ต่อด้วยแซลมอนนะคะ ต่อด้วยแซลมอนค่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
คิวที่สี่อยู่ไหมคะสี่อยู่ตรงนี้ไหมคะ
จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนู5ไข่แซลมอนจ้า
ส่วนเมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
หมึกไข่ไข่ปลากุ้งทูโทนจ้าผลไม้รวมจ้า จัดเลยคิดหนักๆ
อย่าชนะ จำได้ไหมเนี่ย
350 บาท
350จ้า
จ้าให้400ใช่ไหม
จำ
นึกว่าเจ๊หนึ่งจะ
พี่ก็ถามว่าจำได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้
ไปแฟชั่นมาเหรอ
รับช้อนไหมคะ
ไปหาหนูที่แฟชั่นมาเหรอ
ไม่ได้ไป
ทำไมไม่ไปอ่ะ
จะมานี่ไปทำไมล่ะคะ ไปนู่นก็ต้องไปต่อคิวเป็นร้อย
<laughs> ไป
ใช่ไหมคะ
ร้อยฝ่าจะได้กินนะ
ก็คนบอกว่าไปหาเจ๊หนึ่งขี่รถ4 ชั่วโมง ไปอยู่นู่นรอ7-8 ชั่วโมง
ใช่ มานี่ดีกว่าได้หลายอย่างด้วย เมื่อมีนาก็มา
นี่ไงน่ากินไหมล่ะฉ่ำๆแล้วก็ยังตามด้วยไข่ปลาจ้า เรียบร้อยค่ะกับยำผลไม้หมึกไข่ไข่ปลากุ้งทูโทนจ้า เรียบร้อย ไหนอะ
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูไข่ปลาไข่ปูไข่แมงดาหมึกไข่ค่ะ ข้าวโพดปลาร้า นี่หมึกไข่ ก็ถ้าเหมือนคือยำสี่ไข่นะนะคะใส่ยำห้าไข่ ไปชาร์จเสียงให้งง ไข่แมงดา นี่เลย ไข่ปลา
11อยู่ไหมจ๊ะคุณตาม11
ไข่ปลาไข่ปูจ้า ตามด้วยไข่แดงเค็มนะคะ จ้า นี่เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า12ปูม้าใช่ไหม
12 อยู่ไหมจ๊ะโอเค12อยู่ข้างหลัง
ปูม้าสดกุ้งสด
เรียกชุดใหญ่จ้ะเจ๊หนึ่ง
ใหญ่จ้า
ตอนนี้เราก็ได้รู้นะครับว่ายำเจ๊หนึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างสลัดกับยำนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ออกมาน่ากินนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจ๊หนึ่งก็ขายสลัดนะครับ ขายสลัดขายตำผลไม้นะครับ เหมือนจะได้อิทธิพลมาจากสลัดด้วยนะครับ การจัดจานนะ
อะไรค่ะ
อะไรอ้วน
เจ๊หนึ่งขายมาหลายอย่างมากเลยนะครับ
1 2 3
ขายน้ำขายกาแฟโบราณนะครับ
ขายบาร์บีคิว
ขายเสื้อผ้า ขายเครื่องสำอาง
ทำผมนะคะ
แต่งหน้าทำผม
ครบแล้วครบแล้ว ยังได้อีกทำได้อีกนะ
ผ่านมาเกือบทุกอาชีพแล้วนะ
แล้วก็ต่อ
ทำลุยสวนทำสลัด โอ้โห หลายอย่างมาก
อันนี้ใส่
ปลาร้าไหม
โทษไหลนะจ๊ะคิวที่12จ้ะ
คุณการรับยำได้เลยค่ะ
ร้านทั้งสองเมนูไหมคะ จ้ะโคตรไหลกับหมึกไข่ไม่ล้านะคะ จ้ากับปูม้ากุ้งสดค่ะเรียบร้อยจ้ะ นี่เลยฉ่ำๆ แยกนะคนละเจ้า อันนี้300อันนี้ 300
ลูกค้ารอกันเต็มเลยนะครับนี่ เมนูต่อไปเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่แซลมอนค่ะ
หมึกไข่แซลมอนนะครับ
ไม่ล้า
ประมาณ โดยประมาณ1 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวถ้าไงถ้าเสร็จก่อนโทรตาม
ถือว่า1 ชั่วโมงรอไม่นานนะศุกร์เสาร์เจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ปกตินี่รอ2-3 ชั่วโมงนะครับ เป็นเพราะว่าเจ๊หนึ่งหยุดหลายวันด้วยนะครับ อาจจะไม่รู้นะครับ
เริ่มจะเข้าที่แล้วค่ะเดี๋ยวก็จะหยุดแค่2วันคือจันทร์กับอังคารแล้วนะคะ ก็จะขายตามปกติแล้ว
สำหรับคนที่ organize ที่ ชวนมาเนาะเจ๊หนึ่งช่วงนี้เจ๊หนึ่งยังไม่ว่างนะเจ๊หนึ่งนะ
ยังไม่มีคิวให้นะคะเพราะว่าเรามีจัดส่งด้วยตอนนี้ต้องเร่งทำส่งต่างจังหวัดให้เยอะเลยเพราะบางทียังมีขัดหลงด้วยบางที
หนึ่งปูไซส์ไหน
200นั่นนะรวมแล้ว300 บาทชุดนั้นนะ
อันบนนะ
ใช่แล้วก็อันล่างก็300
ที่ชวนมาก็5 งานนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้จ้ะสแกนได้เลยจ้ะ
ต้องขอบคุณมากเลยนะครับแต่เนื่องจาก ช่วงนี้เราโปรแกรมยังไม่ว่างเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่เจ๊หนึ่งก็เลยไม่ได้ตอบอะไรไป กลัวให้คำตอบไปแล้วไปไม่ได้ อันนี้คือยำสองสหายนะคะ แซลมอนกับปลาหมึก
เข้าแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ถ่ายรูปได้นะ เมนูต่อไปนะคะเป็นหมึกไข่ยำแซ่บใส่ผลไม้รวมนะคะหมึกไข่กุ้งสุกแล้วก็ยังมีไข่ปลาด้วยจ้า อันนี้เป็นยำแซ่บตามใจปากกันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากทานอะไรก็แจ้งมาได้ เราก็ทำตามใจปากเลย กุ้งสุกจ้า
ตอนนี้ประมาณ1 ชั่วโมงเลยนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงจ้ะ
พุทธเดี๋ยวคุณครับ ทำดีๆสิลูกพัดลมมันพัดย้อนอยู่
ต้องไปนั่งหน้าร้านกับลูก ยำแซ่บแต่ใส่ผลไม้รวมใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้ก็ตามใจปากลูกค้าแหละ ทานได้เราก็ทำได้ใช่ไหม
แต่เรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ
<laughs> เจ้าของเมนูยิ้มหวานเลย
กับเมนูยำแซ่บผลไม้รวมนะเจ๊หนึ่งนะ
ใส่หมึกไข่ใส่กุ้งสุกแล้วก็ไข่ปลาค่ะ หน้าตาเป็นไงแต่เจ๊หนึ่งก็ไม่เคยทานอ่ะอร่อยไหมคุณโห หรือครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> ดูตามคลิปใช่ไหม <laughs>
แต่มีเริ่มคนเริ่มสั่งเยอะนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะผลไม้รวม เพราะรสชาติที่เราทำก็คือรสชาติยำนั่นแหละค่ะเพียงใส่ข้าวคั่วไปตัดความหอมเพิ่มรสชาติของข้าวคั่วเข้าไปนิดนึง ไปรวมๆต้องใส่หอมไปด้วยถ้าไม่หอมก็ไม่ลาบ นี่จ้า นี่จ้า เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูยำแซ่บหมึกไข่กุ้งสุกไข่ปลาค่ะผลไม้รวมนะคะ
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับแล้วก็ช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะคิวต่อไปจ้าคิวที่15ค่ะ ที่ตามหมูที่ตามประมาณ สั่งกุ้งสุก แยกน้ำ
ผมบอกลูกค้านะประมาณ1 ชั่วโมงแล้วลูก
จะทำเองแล้วใช่ไหม ป่าจะมา ผักเริ่มหายแล้วถูกไหมเนี่ย ไป จะต้องไปทำเองแล้วรอไม่ไหวแล้ว ดูไข่ตำไข่กุ้งสุกค่ะอันนี้แยกน้ำนะเดี๋ยวเราปรุงน้ำยำต่างหาก